4 สิ่งที่ต้องมีเพื่อสร้างโอกาสการขายให้เกิดมากขึ้นสำหรับนักขายมือโปรต้องมีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ สิ่งแรกคือจะต้องมี knowledge เราจะต้องมี knowledge ในเรื่องของ product ที่เราขายนะคะ เราจะต้องมีความรู้ รู้จริง รู้แน่น รู้ลึกในสิ่งที่เราต้องการขายนะคะ และก็จะต้องรู้จักลูกค้าเราด้วย know product อย่างเดียวไม่พอนะคะ จะต้องเรียนรู้จักลูกค้าเรา ลูกค้าเราคือใคร อาชีพอะไร ต้องการอะไร และกำลังมองหาอะไรนะคะ knowledge สิ่งนี้เป็น skill ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาค่ะ 2 คือ attitude ค่ะ เราจะต้องมี attitude ที่ดีนะคะ ทั้งต่อตัวเอง ลูกค้ารวมถึงสินค้าที่เรากำลังขายนั่นเองค่ะ เราจะต้องเชื่อมั่นว่าสินค้าที่เรากำลังจะขายเป็นสินค้าที่ดีนะคะ สามารถที่จะส่งต่อและอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับลูกค้าเราได้ และเราจะต้องมี attitude ทัศนคติที่ดีต่องานขาย ต่องานบริการ หรือกระทั่งต่อตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถที่จะขายได้และเรากำลังทำในสิ่งที่ดี ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้ผู้คนนะคะ ทัศนคติที่ดีหรือ attitude เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังในแต่ละวันค่ะ บางวันเราเจอเรื่องไม่ดีนะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติให้เรามองหาแง่ดีนะคะ ในเรื่องนั้นน่ะได้อย่างไรนะคะ ทักษะนะคะในการเปลี่ยนทัศนคติ จากการที่เราเจอเรื่องราวมากมายในการมองโลกในแง่ลบ หรือว่ามองคนอื่นในแง่ลบ โดยการมองหาข้อดีในสิ่งอื่นๆเนี่ยได้อย่างไร และของการมี attitude ที่ดีทัศนคติบวกเนี่ยจะทรงพลังทำให้เรามีพลังและกำลังที่จะออกไปเจอลูกค้าออกไปขายสินค้า และมีพลังให้เราปิดการขายได้มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ 3 คือเรื่องของ skill ค่ะ เราจะต้องมีทักษะการฝึกฝนพัฒนา skill ของเราอยู่เสมอด้วยการทำซ้ำ ทำต่อเนื่อง พัฒนาปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เราทำยังทำไม่ได้ดี หรือยังทำไม่ได้ มีการพิจารณานำตัวเองนะคะ มาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขในปัญหาที่เราพบแต่ละวัน ตัว skill หรือตัวทำซ้ำบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเป็นนักขายที่มี skill การขายแบบมืออาชีพค่ะ 4 คือ habit ลักษณะนิสัยนะคะที่อยู่กับเราเป็นประจำนะคะ เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้มี habit ที่เป็นผู้ที่รักการเรียนรู้ และการพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นแก้วเปล่าอยู่เสมอที่จะสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ และตัว habit นี้นะคะยังรวมไปถึงที่นิชี่กล่าวขึ้นมาข้างต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยของการรักการเรียนรู้ มีการหมั่นเรียนรู้เติมเต็ม knowledge อยู่เสมอ และต้องมี habit ที่เป็นผู้สร้าง attitude ทัศนคติที่ดีให้กับตัวเองผู้คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ 3 นะคะต้องมี skill คือเราต้องมี habit ที่รู้จักหมั่นฝึกฝนเรียนรู้พัฒนา skill และรักการเรียนรู้อยู่เสมอค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ ฝึกฝน 4 สิ่งนี้ได้รับรองว่าการเป็นนักขายมือโปรและมืออาชีพก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในงานขายนะคะ